อีกหนึ่งไอเดียนะครับ ตัวล็อกฝานะครับกระติกน้ำร้อนนะครับ หลุดหายนะครับ นี่นะครับ แม่บอกว่าล้างอยู่ดีๆนะครับ ก็หลุดหายนะครับ แล้วก็หาไม่เจอนะครับ วันนี้จะพามาซ่อมแซมนะครับสไตล์ ดี ไอ วาย นะครับ มีรูนะครับ ตรงนี้ทะลุไปถึงฝั่งนู้นนะครับ มาดูกันนะครับ ว่าผมจะซ่อมแซมนะครับยังไงนะครับสไตล์ ดี ไอ วาย นะครับ เพื่อให้กลับมาใช้งานได้อีกรอบนะครับ เพราะว่าเห็นแม่ใช้นะครับ ใช้แบบไม่มีตัวล็อกนะครับ ก็กดไม่ค่อยไปนะครับ เพราะว่าฝาตัวนี้นะครับ มันต้องปิดให้สนิทนะครับ เพราะว่าต้องการกดนะครับ แรงดันนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เพื่อให้น้ำออกนะครับ ปรากฏว่าตัวล็อกหายนะครับ ไม่สามารถกดน้ำได้นะครับ ต้องตักเอานะครับ วันนี้ก็จะมาซ่อมแซมนะครับสไตล์ ดี ไอ วาย ว่างๆนะครับ มาดูกันครับ อันดับแรกนะครับ เปลี่ยนใบนะครับ ผมจะเปลี่ยนใบตัดเหล็กนะครับ ผมจะใช้อุปกรณ์นะครับ ในการซ่อมแซมนะครับ ใช้แบบเท่าที่มีนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีลวดนะครับ มอไซค์นะครับ ที่อยู่กับมอไซค์นะครับ วงล้อนะครับ นี่ ตัวนี้จะรูรูเล็กนะครับ รูเล็กกว่า ของเดิมน่าจะเล็กมากนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้เหมือนจะพอดีนะครับ รูใหญ่นะครับ ตรงนี้ ผมก็จะซ่อมแซมนะครับ สไตล์ ดี ไอ วาย ไปเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ตัดนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนโค้ง ตัดแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ทำการวัดนะครับ ให้พอดีนะครับ ความยาวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้เกินเกินมาหน่อยก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ทำการตัดเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทำการลบคมด้วยนะครับ เพราะว่าสีลวดมอไซค์นะครับ คมมากนะครับ เป็นเหล็กที่แข็งนะครับ แข็งมาก จากนั้นนะครับ รูตัวนี้รูเล็กนะครับ ทำการคว้านนะครับ โดยใช้ของมันนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อจะได้ฟิตเหมือนเดิมนะครับ เอาชิ้นส่วนนะครับ ที่เราตัดไว้นะครับ ทำการใส่สว่านนะครับ สว่านแบบหัวหนีบนะครับ ประมาณนี้ ใส่ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการคว้านนะครับ เจาะนะครับ ตรงรูในส่วนนี้นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ คว้านไปเลย เดี๋ยวเจาะไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเกิดความร้อนนะครับ จะทะลุเองนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ข้างหนึ่ง ทีนี้ก็มาเจาะอีกข้างหนึ่งนะครับ จะเป็นอันเสร็จนะครับ ทำการถอดนะครับ กดนะครับ แล้วก็ทำการใส่ไว้เลย คว้านเสร็จแล้วนะครับ แน่นนะครับฟิตนะครับ นะครับ ใช้ตัวนี้นะครับผมนะครับ ใช้อะไรก็ได้นะครับ ตอกไปเลยนะครับ มันจะเหลือไว้ประมาณนี้นะครับ หน่อยนึงนะครับ ก็ปิดได้แล้วนะครับ นี่ล็อกอยู่นะครับ แน่นนะครับ เดี๋ยวมาใส่น้ำกันดูนะครับ ว่าจะกดออกไหมครับ ลองดูนะครับ ปกตินะครับ ตัวนี้ล็อกไม่ได้นะครับ เพราะว่าข้างหลังนะครับ มันเปิดนะครับ เปิดแง้มๆอยู่นะครับ เวลากดนะครับ น้ำไม่ออกนะครับ มาลองดูนะครับ เนี่ยนะครับ น้ำออกแล้วนะครับ ใช้งานได้ปกติ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สไตล์ ดี ไอ วาย สวัสดีครับ